แอร์ ภัณฑิลาคลอดลูกสาว น้องฑิลาแล้ว จิ้มลิ้มตัวขาวจั๊วะอมชมพู จบไปแล้วสำหรับงานแต่งของคู่รักแอร์ ภัณฑิลา และหนุ่มไอซ์รัชสิทธิ์ ทั้งคู่ถือฤกษ์ดี สิบเจ็ด กรกฎาคม จัดพิธีแต่งงานขึ้นที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพ ท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่น ก่อนที่ในเวลาต่อมา เธอนั้นได้ประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องทายาทคนแรกแล้ว และก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อสิ้นสุดการรอคอย แอร์ ภัณฑิลาคลอดลูกสาว น้องฑิลา จิ้มลิ้มตัวขาวจั๊วะอมชมพู โดยงานนี้เธอก็ได้โพสต์ภาพแรก และได้ระบุข้อความว่า Day one Baby ฑิลารายงานตัวค่ะ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ต ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างมากมาย อาทิ ปุ๋มปนัดดา ดิวอริสรา แพทริเซียกู๊ด ซีซีวัต ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ